สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ 9 ถ้วย 3 ถ้วยนะคะ 9 ถ้วย 3 ถ้วยนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ หรือนะคะจะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงนะคะงานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์งานเฮฮาปาร์ตี้นะคะนะก็เขาเรียกว่าความสุขนะคะ ระวังน้ำหนักตัวจะขึ้นนะคะนะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะโอ้โหดวงดีค่ะ10 เหรียญนะคะ ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะ จะได้รับโชคนะคะ รับเงินก้อนใหญ่นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะนะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะ การงานนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนเขาเรียกว่า ทำงานน้องๆหนูๆนะคะ บางคนทำงานไปด้วยนะคะ แล้วก็เรียนไปด้วยนะคะ มีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะนะใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานอย่าอยู่เฉยๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ด้านของความรักนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ดีมีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ กับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะ กับคนที่รู้ใจนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ คนวันอาทิตย์เลขที่บ้านนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 9300 นะคะ 9300 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์โห9 เหรียญ คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะนะในส่วนของการเงินนะคะ เขาเรียกว่า จะได้รับข่าวดีนะคะ บางคนมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนนะคะนะผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้นะคะ ใครที่กำลังเดินเรื่องนะคะ เกี่ยวกับการเขาเรียกว่าการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะโชคก้อนใหญ่นะคะกำลังจะเข้ามานะคะ ราชาไม้เท้าการงานมีความมั่นคงนะคะเรียกว่าเจมตลาดได้นะคะนะขยันกระตือรือร้นนะคะบางคนเป็นแม่งานนะคะได้ด้วยเหมือนกันใครว่างงานนะคะ จะได้รับข่าวดีอย่าอยู่เฉยนะคะ ราชินีดาบนะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะแต่ทุกอย่างนะคะก็เขาเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ Tower นะคะนะมีดวงเสียเงินก้อนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ9เหรียญ Tower ทุกขลาภได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะเขาเรียกว่าได้เงินมาก็ ต้องไป เคลียร์บางสิ่งบางอย่างบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมก็ได้ด้วยนะคะนะ Tower ก็เรียกว่าโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะนะการซ่อมแซมการทุบการขุดการเจาะนะคะนะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับระบบร้อนในนะคะทานน้ำเยอะๆนะคะคนวันจันทร์นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายหรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพของใครก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรัก ของคนวันจันทร์ในช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะอาจจะ ค่อนข้างจะแข็งนะคะราชินีดาบ Tower นะคะระวังอารมณ์นะคะระวังการขัดแย้งที่ สวนทางกันไม่ลงรอยกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดจะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินนะคะโชคลาภมีโชคมีลาภนะคะ จากผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จนะคะเสี่ยงโชคกับผู้หญิงผิวขาวนะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข9006นะคะ9006นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคาร The Lover นะคะ9ถ้วย โห The Sun ดวงดีคนวันอังคารนะคะ4ไม้เท้าคนวันอังคารในช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะมานะคะมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะนะจะพูดนะคะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะเขาเรียกว่าคำพูดของเราจะมีเสน่ห์นะคะ The Lover The Sun นะคะ นะต้องใช้คำพูดให้ เขาเรียกว่า มีประโยชน์กับตัวเรานะคะ คนฟังแล้วเขาจะชอบนะคะในสิ่งที่เราพูดนะคะใครที่ค้าขายเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์หรือธุรกิจส่วนตัวนะคะที่ทำอยู่ด้านร้านอาหารด้านบริการนะคะโดดเด่นนะคะเขาเรียกว่าจะมีลูกค้านะคะเก่าๆลูกค้าใหม่ๆลูกค้าประจำเข้ามานะคะการงานมีความมั่นคงใครว่างงานมีโอกาสได้งานนะคะเดอะซันนะคะเขาเรียกว่าความโชคดีนะคะการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะเขาเรียกว่าดวงของเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะรอรับความโชคดีรอรับความเฮงนะคะนะรวมทั้งมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงใครชอบการเสี่ยงดวงนะคะ นะความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะบางคนอยู่ในห้วงของความรักนะคะเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งนะคะก็ได้ด้วยนะคะใครที่กำลังมองถึงการซื้อนะคะบ้านใหม่มีโอกาสได้บ้านใหม่นะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ ดำเนินเรื่องเกี่ยวกับส่วน ตรงนี้อยู่นะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพ่อยิปซีนะคะมีเลข6994นะคะ6994นะคะ คนวันพุธนะคะสี่ไม้เท้านะคะการงานนะคะมีความมั่นคงนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะนะเขาเรียกว่ายังเจมตลาดได้ดีนะคะราชินีเหรียญนะคะจะได้รับโชคนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะบางคนนะคะกำลังมองซื้อบ้าน อยากได้บ้านใหม่อยากซื้อบ้านใหม่นะคะน่าจะได้รับข่าวดีนะคะ ห้าถ้วยกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาบอกนะคะแต่ทุกอย่างนะคะชัยชนะนะคะ6ไม้เท้า4ไม้เท้านะคะชัยชนะในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะแต่6ไม้เท้านะคะมันอาจจะไปแบบเรื่อยๆนะคะประคับประคองนะคะแต่ทุกอย่างจะ ได้รับข่าวดีจะประสบผลสำเร็จนะคะนะความกังวลใจก็อย่าไปคิด ล่วงหน้านะคะบางคนคิดไปก่อนนะคะกังวลใจไปก่อน ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะบางคนอยู่ในช่วงของการพลัดพรากอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอยู่กันคนละที่นะคะนะความน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองก็อาจจะมีบ้างนะคะส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนนะคะยังคิดถึงอดีตนะคะยังไม่ปล่อยวางนะคะนะจะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินนะคะการเงินการงานดีนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะจากคนเสียชีวิตบางคนนะคะจะได้รับข่าวคราวนะคะ ไปร่วมงานศพของใครหรือไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้นะคะถ้าใครมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพเอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข4056นะคะ4056นะคะ คนวันพฤหัสนะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันพฤหัส5ไม้เท้านะคะการงานนะคะในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายหรือเรียกว่าความรับผิดชอบมากมายนะคะอาจจะเหนื่อยนะคะนะงานเหนื่อยงานหนักโดยเฉพาะใครที่ทำประเภท ลูกจ้างประจำนะคะรวมทีมรวมกลุ่มนะคะระวังเพื่อนร่วมงานมีโอกาสขัดแย้งนะคะนะกับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังกับลูกค้าก็ต้องระวังนะคะ5ไม้เท้าโดยส่วนมากแล้วมันเขาเรียกว่าการขัดแย้งนะคะความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันนะคะสวนทางกันนะคะก็ได้ด้วยนะคะการงานแข่งขันกันสูงนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะนะคนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะปรงๆกับชีวิตนะคะบางคนก็เรียกว่าเหนื่อยๆปรงๆกับชีวิตคิดทบทวนอดีตนะคะคิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะนะอะไรจะเกิดก็ช่างมันอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะนะก็เรียกว่า ปล่อยวางนะคะสำหรับใครบางคนนะคะแต่ Judgment ขึ้นมานะคะคำพิพากษานะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดนะคะไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะหลุดพ้นจากความทุกข์ใจนะคะหลุดพ้นจากความทรมานใจนะคะนะเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะดีขึ้นนะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะ9เหรียญนะคะจะได้รับโชคนะคะการเงินผู้หญิงผิวขาวบ้างนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะบางคนเป็นเงินก้อนนะคะเรียกว่าการเงินจะดีขึ้นนะคะใครรอคอยการเงินบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะนะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ Emperor นะคะนะความยิ่งใหญ่ความเขาเรียกว่าดวงแกร่งดวง อึดนะคะนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ ไปในหน่วยงานราชการบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะกำลังทำวีซ่าอยู่หรือเปล่านะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บปิ๊งปิ๊งแบบ เจอหน้ากันก็ปิ๊งนะคะนะเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะสำหรับใครบางคนนะคะเป็นได้ถึงคนในหน่วยงานราชการได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ โชคลาภนะคะมีโชคมีลาภนะคะ จากผู้หญิงผิวขาวนะคะนะมีเสี่ยงโชคก็ให้เสี่ยงกับผู้หญิงผิวขาวนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5094นะคะ5094นะคะ คนวันศุกร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันศุกร์ Judgment นะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะนะคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะมีความละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะนะไม่ว่าเราจะ ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานหรือความคิดนะคะนะปรงกับชีวิตนะคะนะก็เรียกว่า ทุกอย่างนะคะจะ เป็นไปในทิศทางที่เขาเรียกว่า ไปแบบเรื่อยๆนะคะแต่ความสำเร็จก็ รออยู่นะคะ6ไม้เท้า Judgment นะคะความละเอียดความรอบคอบคำพิพากษานะคะไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะบางคนก็อาจจะอยาก คิดอยากจะไปวัดอยากจะไปทำบุญนะคะนะอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะนะทำบุญกับคนเป็นคนตายนะคะนะจะยิ่งเสริมดวงให้กับตัวเราใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะนะ Judgment 6ไม้เท้าหรือใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งนะคะเปลี่ยนเงินเดือนนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะใครว่างงานอย่าอยู่เฉยนะคะ7ไม้เท้านะคะความขยันความเพียรพยายามความกระตือรือร้นนะคะนะงานเยอะหรือว่าความรับผิดชอบมากมายทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะราชินีไม้เท้านะคะนะก็เรียกว่าการงานมีความมั่นคงนะคะบางคนก็เรียกว่าทำงานทั้ง7วันความรับผิดชอบมากมายแต่ก็คุณก็เป็นคนมีความสามารถนะคะคนวันศุกร์นะคะการงานดีนะคะ นะการเงินนะคะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะส่วนทางด้านของความรักคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะ บางคนเจอกันในสายงานนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากพระยิปซีหมายเลข0670นะคะ0670นะคะ ไป วันเสาร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันเสาร์ราชินีไม้เท้านะคะการงานนะคะมีความมั่นคงมีความกระตือรือร้นนะคะใครที่ทำอยู่แล้วนะคะนะก็ยังเขาเรียกว่ายังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ9เหรียญนะคะนะจะได้รับโชคนะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินใครบางคนอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะเข้ามาผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะธุรกิจส่วนตัวเห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามาดูแลดีๆนะคะจะอาจจะสั่งออเดอร์กับเรานะคะชุดใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะนะเรียกว่าการเงินของคนวันเสาร์นะคะจะ ยิ่งนานไปก็จะยิ่งดีนะคะก็เรียกว่าการเงินข่าวดีนะคะจะเข้ามานะคะนะ7เหรียญนะคะนะมีเงินเข้ามาให้คำนวณนะคะบางคนก็เรียกว่าคำนวณการเงินตลอดทำบัญชีแทบทุกวันนะคะรายรับรายจ่ายนะคะนะรู้จักค่าของการเงินนะคะกำลังมองถึงผลผลิตที่ตัวเองทำอยู่นะคะมีโอกาสเก็บออมได้ในอนาคตใครที่ทำเกี่ยวข้องกับบัญชีนะคะนะมีความละเอียดมีความรอบคอบดีนะคะนะ เจ้าชายถ้วยนะคะสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบนะคะนะคนวันเสาร์ในช่วงนี้จะทำอะไรมีสติมีสมาธิมากขึ้นมีความรอบคอบมากขึ้นมีการใช้ชีวิตที่ รอบคอบมากขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมหรือบางคนอาจจะ ชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะอยู่กับบ้านด้วยนะคะนะเป็นสิ่งที่ดีนะคะนะเขาเรียกว่าปัญญานะคะความรอบคอบในการใช้ชีวิตดีขึ้นนะคะ นะส่วนทางด้านของความรักนะคะนะของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือเรียกว่ารักต่างวัยนะคะก็ได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภ เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข0970นะคะ0970นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ